ยายามอยู่อะงานผมเยอะมากนี่จะคุยอีกนานไม่หิวข้าวมากเลย
ปลอมอ่ะไม่แข่งบ้างอะไรบ้างนี่มันคือเรื่องจริงป่ะครับ
เฮียมากปัก ว่ามันเอามาถามได้ยังไงเนี่ยปักอะไร มุมมามตะกะตะกรามมากเลย อ่ะจะใช้งานอะไรอีกคุณปักพูดไป ไปแล้ว เข้าแล้ว ปักแพ้
รายการนี้เกิดขึ้นจากความสนิทสนมของเหล่าดารากับทีมงาน ซึ่งอาจจะมีถ้อยคำที่ไม่สุภาพสำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ห้ามนำส่วนใดส่วนหนึ่งของเนื้อหาไปทำซ้ำดัดแปลง ให้เกิดความเสียหายต่อศิลปินดารา เพื่อที่เราจะได้มีรายการสนุกๆแบบนี้ให้ชมกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ อย่าดูกันเพลินๆจนลืมกด Subscribe ล่ะ เดี๋ยวแม่จะตีมือให้หักเลย อยู่กับปกเช่นเคยนะฮะกับรายการรับก่อน ซึ่ง EP นี้ก็ EP ที่เท่าไหร่นะ EP ที่ 8 บอยพิษณุซึ่งพี่บอยต้องบอกไว้ก่อนนะพี่บอยก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมีโอกาสได้ร่วมงานในหลาย ๆ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคือทุกครั้งจะมีความทรงจำกับพี่บอยตลอดไม่ว่าจะเป็น The Masked Singer ที่มาแล้วก็ตกรอบไปเลยนะฮะแล้วก็จะมี 10 Fight 10 ที่มาแล้วก็ต่อยแล้วก็แพ้ไปอีก ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือความทรงจำหมด ซึ่งพี่บอยมาแล้ว เดี๋ยวเราไปรับพี่บอยไป พี่บอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปาร์คอุ้ยสวัสดีครับผม
เดี๋ยวหนูติดไมค์ให้ก่อน
เฮ้ยอะไรอะมีไม้ด้วยอะเฮ้ยแพงไหมอะจะเอาไปซื้อในแบดบอยบ้างอะ
มี เอ้ารายการพี่ไม่มีไมค์เหรอ
ไม่มีเพราะพี่มีทีมงานมีกล้องไม่ใช่เป็นกล้องโทรศัพท์อะไรกระโหลกกระโหลกนี้ไม่ได้นะ นี่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรับก่อนนะฮะ
<laughs> สวัสดีครับพักก่อน
รับก่อน
รับก่อนนึกว่าพักก่อน
รับก่อน นี่จะบอกเลยพี่บอยเนี่ย AF นี่คือเขาคือรองแชมป์ AF นะ
อ่าฮะ
รองแชมป์ AF 2 ซึ่งคนที่ชนะเลิศคือ
ออฟสุพนัท
ออฟสุพนัททำไม
เฉลิมชัยเจริญ
พี่ไม่ชนะ
เขาไม่โหวต <laughs> ตอนนั้นเรตติ้งไอออฟมันดีกว่าไง อะไรอย่างนี้
กระรอกน้อยเขากระรอกน้อยพี่คือ
กระรอกน้อย กระรอกแพ้ ได้บุญบาปนะ
เดี๋ยวหนู
มา Workpoint นะ
ต้องไหว้ก่อน
ครูต้องไหว้ ทุกครั้งที่มาเวิร์กพอยต์นะ
มาเดี๋ยวช่วยถือ
แล้วเรา ไหว้ห้องครูข้างบนนะ งานมีตลอดเลยงานที่ Workpoint เนี่ยเขาเรียก
งาน
ตลอด
ที่ได้งานไม่ใช่เพราะไหว้ได้เพราะไหว้พระหรือว่าเพราะเราเลียเก่ง
เราต้องเลียเก่งไว้ก่อน <laughs> พระเป็นองค์ประกอบปากอะไร
อยู่วงการมากี่ปีแล้วพี่บอย
ปีนี้เข้าปีไม่ต้องถือหรอกเข้าปีที่15
15แล้วเหรอ พี่บอยเข้าตอนอายุเท่าไหร่นะฮะ
28ตอนนั้นปี2005เฮ้ย2548งานผมเยอะมากนี่จะคุยอีกนานไม่หิวข้าวมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวไง
ก็จะคุยก็คุยไปด้วยจำไม่ได้แล้ว ก็15ปีอะช่วง
15 ปี
10 ปีแรกนี่นะงานอีเวนต์แบบโหกระหน่ำเลยตั้งแต่ The Masked Singer มางานหายหมดเลยอีเวนต์ <laughs> เขาไป The Mask หมดเลย
อ๋อไปเดอะแมสหมด
ใช่เอาเรื่องจริงนะปั๊กอันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงคือ
ตั้งแต่ The Mask มางานอีเวนต์หายหมดเลยนะร้องเพลงอ่ะ
เดอะแมสนี่เกี่ยวกับเราไหมหรือ
ไม่เกี่ยว
ของคนอื่นตั้งแต่ทอมตั้งแต่เป๊กอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวพาพี่บอยไปทานข้าว
นะฮะ ไม่หรอก generation ใหม่เข้ามาเป็นยุคใหม่ๆมาคนเก่าๆอย่างเราก็เริ่มหายไปก็เลยไม่ค่อยได้ร้องเพลงพี่ปั๊กแอนแน่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอยทานอะไรคะ
ครับผม ครับผมตุ้น ขอโทษที่เสียงดังนะครับปลาไปไหนอ่ะ
ตาปัญญา
พี่มาไม่ใช่ ปลา
อ๋อปลา
อีปลาไม่ใช่คุณตา ผมเล่าประวัติ Workpoint เรื่องของอาหารนิดนึง
ทำไมคะ
ไม่รู้ว่าใครเคยเล่ายัง
ยัง
เราเคยผมเคยมาทำรายการเป็นพิธีกรครั้งแรกๆก็ที่ Workpoint นะ
เป็น 10 ปีแล้วใช่ไหม
รายการ เป็น 10 ปีตลกหกฉาก
อืม
พี่แก้วชัยยันของเราเนี่ย
อืม
เขาแบบ ให้โอกาสผมนะ Workpoint ให้โอกาสผมนะ
อ่า
ให้มาทำเป็นพิธีกรเราก็ดีใจมากเลยมีพิธีกรทั้งหมด8 คน อาหารนี่เปลี่ยนไปเยอะ
จากเมื่อก่อน
จากเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปกองให้กินในห้องแต่งตัวนะ
อืม ทุกวันนี้อะฮะ
ทุกวันนี้เป็นแบบโอ้โหหรูหราหมาเห่าเห็นไหมเนี่ย
นึกว่าพูดตรงๆนึกว่าภัตตาคาร
ภัตตาคารจริงๆแล้วอาหาร Workpoint เนี่ยเข้ามาทุกคนต้องติดใจ
รู้แล้วว่าทำไมพี่บอยได้งานเยอะ
ทำไมครับ
โอ้โหเลียเก่งมากตอนนั้น อ่ะแม่มาตักให้พี่บอยหน่อย
เนี่ยก็ตื่นแต่เช้าไปถ่ายแบดบอยมาก็ไม่กินข้าวมาด้วยเพราะว่าข้าว Work
อ๋อถ่ายรายการตัวเองตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่ละฮะ
ประมาณ 340,000
340,000
ใช่
แต่จริงเห็นของพี่บอยวันเดียวไม่กี่ชั่วโมงได้เป็นแสนแล้วนะ
สมัยก่อนถ่ายตลกหกฉากทุกวันนี้ไอ้พวก stage ทั้งแถวอยู่เลยอะ
อืม
พี่บอยแฟนคลับหายไปไหนหมดละ15 ปีที่แล้วพี่บอยแฟนคลับเยอะมากของกินเยอะมากจนแบบต้องแบ่งกันกินน่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ถั่วต้มสักถุงยังไม่มีเลย <laughs> เป็นนักร้องกลางคืนความใฝ่ฝันก็อยากเป็นนักร้องอยู่แล้วอะใครก็อยากเป็นนักร้องใช่ป่ะ
อ่า
แล้วเราก็ได้แบบมาเจอ AF อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบได้ไปอยู่ในรายการเขาเว้ยจากแบบคนเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยแล้วเราเป็น1 ใน 12 คนน่ะ
คิดไหมว่าตัวเองจะได้เข้าพี่บอย
ไม่คิดเลยพี่ปักจริงเอาพูดตรงๆก็คือไม่ได้หวังว่าจะได้แต
อืม่
ช่วงนั้นกติกาเขาก็บอกไว้อยู่ว่ามากมากสุดอะให้ 28 แล้วตอนนั้นน่ะเรา
อื ม
27.5
ต่อครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็คือเลยโค้งนี้กูหลุดโค้งละ
เดี๋ยวจะให้พี่บอยทาน <laughs> เดี๋ยวให้พี่บอยทานข้าวก่อน
อะไรนะ คุณเกรงใจผมด้วยเหรอ
ไม่ได้เกรงใจเพราะหลังจากนี้มันจะหนักกว่านี้ไง
โอ้ยมีหนักกว่านี้เหรอโอ้โหคุยซะเยอะเลยนึกว่าหมดตรงนี้
มีหนักกว่านี้ ไม่
โอ้
รายการหนูถ่ายเป็นชั่วโมง
และ on air
9 นาที
อ่ะจะใช้งานอะไรอีกคุณปั๊กพูด
แต่มันมีข่าวมาพวกพี่นุ้ยชอบพูด
ว่า
ว่าพี่บอยแบบปลอมอ่ะไม่แข่งบ้างอะไรบ้างนี่มันคือเรื่องจริงป่ะครับ
เฮียมากปั๊กก็มาถามได้ยังไงเนี่ยมันคุยร้อยต้องหาล้าน
นุ้ยอะเหรอ วันนี้มีเกมจะมาทดสอบพี่บอย
ว่า
ทดสอบพลังความเป็นชายของพี่บอยอ่ะมี2อันนี้จะให้พี่บอยเลือกว่าจะได้มะเขือยาวหรือว่าได้แตงกวา
แล้วอีกอันต้องเป็น
ของหนู
ของคุณ
ถ้าพี่บอยแพ้
พี่บอยแพ้
ต้องเป็นเบ
ต้องเป็นเบ้ เป็นเบ้เหรอ
เป็นเบเคย
เคยไหมอย่างเงี้ย
นี่ก็โอ๊ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใครแพ้ก็ต้องเป็นเบนะคะ ในวันนี้
ให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ทำอะไรต้องทำ กองเชียร์น้องนุ่นจากตลกหกฉาก
มา
อ่ะ
นุ่นมาเชียร์พี่หน่อย
แล้วมะนาวอยู่ตรงไหนอ่ะ
เตะบอลเตะมะนาวเข้าโก
พี่บอยรู้ไหมว่ามันผิดไซส์
มันผิดไซส์
ปักกี้คือฉายาปักกี้มา
มาเหรอ เฮ้ยจริงมาก
เดี๋ยวจะมีโกอยู่2โกใครจะชนะก่อน
ใครชนะได้สั่งอีกคนทำอะไรก็ได้
ได้
ไป ไปแล้วเข้าแล้ว ปักแพ้
อ่ะยอม
บททำอะไร
แพ้โดนทำอะไรก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องให้หนูวิ่งนะพี่
ปักคุณเนี่ยนะเอาชื่อเสียงผมมาเสียใน The Masked Singer นะ เลือกพงเลือกเพลงอะไรปล่อยน้ำใส่นาน้องวันนี้ถึงตาผมละ
แล้ว ถามจริงนะคือโกรธตั้งแต่วันนั้นหรอ
โกรธตั้งแต่วันนั้น
ไม่เกี่ยวกับ Ten Fight Ten ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับเทนไป ได้คุณแพ้ผมผมเห็นอยากเห็นมะเขือยาวลูกนี้ เข้าไปอยู่ในปากคุณครึ่งหนึ่ง
ให้หนูทำจริงเหรอ
ให้หนูทำจริง
โอ้โห
กลืนน้ำลายทำไม
ให้ทำจริงเหรอ โอ้มันใหญ่ไปนะ
ไม่ไปแหละ
เป็นแตงอุ้ยแตงกวาแบบนี้ก็ใหญ่เท่ากัน อมมะเขือยาวเพราะว่าเราแพ้ ต้องอมนานไหมหรือว่าอมเลย
มาดู skill การอมมะเขือของน้องปั๊กนิดนึงครับ
แม่บัวผันค่ะ
มาดูฮะ
แม่โชว์ skill การอมมะเขือยาวให้หนูหน่อย
เดี๋ยวไม่ต้องเลียปากขนาดนั้น
คือทำไมมันใหญ่ขนาดนี้นะลูก
ที่ผ่านมาแม่ขนาดนี้ถือว่าใหญ่ไหม
คือแม่ไม่เคยใหญ่ยาวขนาดนี้มันใหญ่ยาวเกินไปปะ
ชั่วมาก
ชัวร์มากคือบอกว่า ตั้งแต่เกิดมาเป็นแม่บัวผันแม่ก็เคยเห็นแต่แบบแตงธรรมดาธรรมดาแต่วันนี้
มีแต่แตงแบบนี้แตงแบบนี้
แตงแบบนี้
แม่เจอแบบนี้แล้วเหรอครับหมายถึงธรรมดาแล้วเหรอครับ
ธรรมดาคือแม่ตำแบบนี้
อ๋อตำแตง
อ๋อแม่ยังไม่เคยตำ
แตง
ตำแตง
มะเขือขนาดนี้
ไม่เคยตำมะเขือแบบนี้ไม่เคยตำ
5 4 3 2พี่บอย
มาไม่ทันซูมเข้ามาซูมเข้ามาซูมเข้ามา ซูมเข้ามา
โอ
เร็วเร็ว
้
โอ้ สวัสดีครับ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 อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ
น่าเกลียดมาก
น่ากลัวมากเลยอ่ะมุมมามตะกะตะกรามมากเลย
เดี๋ยวเราจะพาพี่บอยไปแต่งหน้า
แต่งหน้าแต่งหน้าเดี๋ยวนี้แบบเวิร์กพอยต์มี
พี่บอยแล้วตอนนี้แต่งงานนี้ครบกี่ปีแล้วฮะเข้าปีที่เท่าไหร่ละ
ปีกว่าแล้วนะถ้าจริงๆถ้าผมนับจาก
ปีกว่า
สวีเดนนะ
อ่า
นับจากสวีเดนนะปีกว่าแล้วเพราะว่าบอย สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ลอยมานึกว่านางฟ้า
เอ้ย โอ้ขอบคุณครับแบรดบอยใช่ไหมแบรดบอยใช่ไหม
เป็นหงส์ สวัสดีค่ะ
ได้เลยบ๊ายบายครับพี่นัทเจอกันครับ
แม่สวัสดีค่ะสบายดีแล้วลูก
ขอบคุณครับน้องหวายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ปีกว่า
จะมีเบบีไหมพี่บอย
ก็พยายามอยู่อ่ะ คนก็ถามเนาะไม่มีน้ำยามั่งอะไรมั่ง
คือตอนนี้คือยังไงอ่ะบางคนอย่างเช่นดาราบางคนแต่งเสร็จไม่อยากมีแต่พี่บอยคืออยากมีใช่ไหม
อยากมี1,000,000%เลยอยากมี
แต่ยังไม่ เขาเรียกอะไรนะ
ก็มันยังไม่มา
แล้วไม่ทำคลิปทำอะไรหรอ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
อ๋ออยากได้ธรรมชาติ
อยากธรรมชาติก่อนไม่อยากทำกิฟทำเกิบอะไรก็ภรรยาก็อยากธรรมชาติก่อนก็ลองไปดูเพราะว่าภรรยาก็ไม่ได้ห่วงไงเราอะห่วงตัวเอง
อืม อืม นะช่างก็จะเยอะมากเลยนะฮะ
ช่างเยอะช่างก็นั่งเปียร์แชร์กัน ไม่ได้มีอะไรหรอกที่นี่หรอกเขาก็เปียร์แชร์กันแล้วก็ซื้อเครื่องสำอางกัน ครับก่อนสิ้นเดือนก็จะมีเครื่องสำอางมาขายกัน
ก็จะเจอของปลอมบ้างของจริงบ้าง
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าแสบหน้าก็ใช่เลยอ่ะ
ตอนนี้พี่บอยน่าจะแต่งตัวเสร็จแล้ว
เฮ้ย ให้เกียรติชุดผมด้วยเฮ้ยชุดเขามีดีไซน์บ้าบอไปเดี๋ยวผมจะเข้ารายการแล้วคือทีมงานทีมนี้เขาเก่ง
เออ เออ
เขาทำให้เวลาเนี่ยเสร็จช้าไปได้เยอะเลย
โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้พี่บอยทำงาน
ได้
เดี๋ยวให้เข้ารายการเดี๋ยวหนูมารับเดี๋ยวหนูมารับนะ
เข้ารายการ นะ ได้เลยจ้ะ เป็นกลับเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารับพี่บอยกลับบ้านกัน ไปส่งที่รถ
คุณนี่ก็ตามจังผมจังเลยนะเนี่ยยังไม่กลับอีกเหรอ
ยัง
ถ่ายตั้ง 2-3 ชั่วโมง
เดี๋ยวไปส่งพี่บอย
ชั่วจริงๆ ไปแล้วปักมาดีเจอกันมาดีเจอกันครับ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 
เจอกันพี่บอยขอบคุณมากค่ะ ก็กลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มอาจจะไม่มีซิกแพคให้ดูก็ถือว่ากลุ้มกลิ่ม EP หน้าเราจะรับก่อนใครจะดูแลใครต้องติดตาม